สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินทุเรียนนำกันนี่ มื้อนี้ก็แวะซื้อทุเรียนค่ะพี่น้อง ทุเรียนหลายหลาย ราคาก็บ่ค่อยแพงเด้อพี่น้องจ๋า ทุเรียนหลายค่ะช่วงนี้ ลูกนี่ 200 เพิ่นผ่าให้พร้อม ลูกนี่ 200 ค่ะ เพิ่นผ่าให้พร้อม ทุเรียนหลายหลาย หวานหอม เพิ่นผ่าให้พร้อมเด้อค่ะ ทุเรียนนี่ เนื้ออย่างดีเลย โอ้ย ได้จักพูเนาะ 200 กิโลละ 100 ตอนนี้กิโลละ 100 กิโลละ 100 เด้อตอนนี้ เนื้อดีดี เนื้อกำลังกินเลย เนื้อกำลังกินเลยค่ะ เนื้อดีทุกลูกเนาะ ได้หลายพูอยู่ตัวนี้ มีแต่พูงามๆ ลูกนี่ตก 2 โล 2 โลเกือบ 2 ขีดเนาะ เพิ่นเอาแค่ 200 เนาะ โอ้ย ร้านใหญ่เด้ ทุเรียนร้านนี้ก็แม่นร้านใหญ่ ทุเรียนร้านใหญ่ มากินทุเรียนนำกันจ้าทุกคน มันงามเด้ ทุเรียนมีแต่พูงามๆ ได้หลายเม็ดอยู่ตัวนี้ ตอนนี้ทุเรียนเขาออกจากสวนมันบ่ค่อยแพงกันค่ะพี่น้อง ราคามันก็บ่ค่อยแพงกัน น่ากินบ่ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ 200 ได้หลายเม็ดอยู่ 200 ได้หลายเม็ดอยู่ค่ะ ทุเรียนหมอนทองมั้ง ทุเรียนใต้เด้อพี่น้อง นี่ทุเรียนใต้ ทุเรียนใต้ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ กินเม็ดใดก่อน กินเม็ดนี้ก่อน เอาเม็ดนี้ดีกว่า เม็ดนี้ดีกว่า เม็ดนี้น่ากิน เม็ดนี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่ โอ้ย เนื้อดีดี สุกกำลังกินค่ะ สุกกำลังกิน เนื้อดีดี 200 ก็คุ้มอยู่ ได้หลายอยู่ สุดยอด แซ่บ เนื้อดีค่ะ เนื้อดี ทุเรียนระยองเด้อ ทุเรียนระยองนะคะ มากินนำกันจ้ะ โอ้ จั่งแม่นมันน่ากิน ให้เพิ่นผ่าให้ เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่อีกอยู่ เอาเม็ดนี้อีกเม็ดหนึ่ง แซ่บหลาย น่ากินค่ะ น่ากิน โอ้ เม็ดน้อยๆ นึงเนาะ น่ากิน น่ากิน ตอนนี้ทุเรียนบ่ค่อยแพง ขายดี เม็ดน้อยๆ นึง หมอนทอง หมอนทองระยองเด้อค่ะ หมอนทองระยอง ลูกหนึ่ง 200 รสชาติอร่อย บ่ขมเด้อ หอมหวานอร่อย มีอีกบ่ จั่งแม่นมันแซ่บ อร่อยมาก หมอนทองมาจากใต้ เปลือกบาง เม็ดน้อยๆ แซ่บๆ ยิ่งกินยิ่งอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะ หมอนทอง หมอนทองมาจากใต้นะคะ เปลือกบาง อร่อย อร่อยมากนะคะ มากินทุเรียนหมอนทองด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ พรุ่งนี้ซื้อมาใหม่นะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ หมอนทองค่ะ แซ่บหลายเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ มากินทุเรียนด้วยกันจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาใหม่ ลูกนี่200 เดี๋ยวหาเงินก่อนเด้อ บ่มีเงิน สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย หวานมันหอมอร่อย มากินนำกันเด้อจ้า บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย